แล้วคืนเดี๋ยวไปเจอร้าน ไม่ไปร้านก่อน วันนี้ไปไวฟิเบอร์ อะไรลูก เดี๋ยวน้ำนะ
มอสจ๋า ฝากเอาบัตรให้เพื่อนน้องหน่อยพี่
ได้ค่ะนะ
ให้เพื่อนน้อง อยู่ตรงไหนเลยอยู่ตอนนี้อยู่ตรงหน้าประตูกระจก มีเพื่อนเรา
อ่ะแล้วตีอีกแล้ว เอ๊ะตกลงจะตีอะไรเนี่ย
โอ้ยท่าให้ด้วยดูดิ
โอ้โหท่าให้ด้วย
ท่าให้ด้วย
โอ้โหมา โอ้ตาย
ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้
หวายไม่ได้หรอกไม่กินหรอก
ดาร์กมาก อันนี้ลงมาครับ แต่แต่ นี่ไงเราออกทีวีลูกออก คิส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  เอื้อ ครับแต่งหน้าก่อนลูก เหมือนเหมือนเนี่ย
อืม Blow your kiss and uh blow ball ball ใช่ป่ะใช่ ball ป่ะ ball big big ball big
เฮ้ยหัวมันเถิง จะโชว์หมูไปถึงไหนเนี่ยคน
เล่นกับพี่เขาไงลูกเล่นกับพี่ภูมิ น้ำน้ำถ่ายรูปกับพี่ภูมิหน่อยสิ ถ่ายรูปกับพี่ภูมิหน่อย
อัดวิดีโอไว้ Ball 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 นะเบิร์ดบอกเมื่อไหร่จะพูดได้ที
แต่ง